ถ้าไปทางทุ่งใหญ่ไปนี่ไม่มีสนามแล้ว
อันนี้ตรงบริเวณสะพานนะครับซึ่งอยู่ติดกับลำตะคองนะครับ นี่คืออ่านี่นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ อ่าของชุมชนวัดสามัคคีหลังวัดสามัคคีนะครับ อ่าในเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้ น้ำไหลแรงพอได้เหมือนกันนะครับ โอ้ย ฝั่งนู้นไม่กล้าเดินนะครับเพราะว่า อยู่ติดคลองเกินไปนะครับถ้าเผลอหลุดไปนี่นะน่าจะเสียชีวิต
ระยะเวลาที่ยืดเยื้อของการเกิดปัญหาน้ำท่วมที่ยาวนานในหลายพื้นที่เกือบจะเข้าเดือนที่สองแล้วนั้นคงจะทำให้ปฏิเสธได้ยากว่ารัฐบาลล้มเหลวในการดูแลประชาชนนะครับแน่นอนว่าเมื่อน้ำท่วมมันต้องเกิดจากฝนเพราะถ้าไม่มีฝนมันไม่มีน้ำอันนี้ถูกอยู่แล้วแต่การเกิดน้ำท่วมแล้วการแก้ปัญหานั้นเป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่ถ้าทำดีมีแผนการจัดการน้ำต่างๆปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชนมันจะไม่หนักหน่วงขนาดนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ปัญหาน้ำท่วมหลายชุมชนเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดจัดการของรัฐที่ล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นการเหตุเหตุการณ์ที่ ผนังกั้นน้ำแตกที่สิงห์บุรีนะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่พื้นที่ใกล้เคียงสิงห์บุรีตัวอย่างเช่นอ่างทองเกิดผนังกั้นน้ำแตกหลายครั้งด้วยกันนะครับหรือว่าแม้กระทั่งที่อยุธยาสุพรรณบุรีเองเป็นปัญหาวงจรอุบาทของการแก้ปัญหาที่ซ้ำซากนะครับไม่ต้องพูดถึงการที่หลายครั้งเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าเหตุการณ์ที่ผนังกั้นน้ำแตกหรือเขื่อนแตกนั้นเกิดขึ้นแล้วไม่มีการเตือนภัยกับประชาชนอย่างล่วงหน้ายิ่งไปกว่านั้นหลายพื้นที่นะครับการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนก่อนนั้นคนที่เข้าไปช่วยเหลือเร็วที่สุดไม่ใช่รัฐบาลไทยนะครับแต่กลับกลายเป็นจิตอาสาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เมื่อวานนี้เข้าไปช่วยประชาชนที่สิงห์บุรี อีกครั้งได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกรณีอยุธยาหลายคนลืมไปแล้วว่าบางบานนั้นเป็นจุดที่น้ำท่วมหนักตั้งแต่เกิดการน้ำท่วมรอบนี้นะครับตอนนี้สถานการณ์บางบานนั้นมาถึงจุดที่คนบางบานเริ่มโวยวายว่าน้ำที่ท่วมบางบานมันไม่ได้หายไปนะมันยังคงอยู่ถ้าท่านผู้ชมจำได้บางบานคือจุดแรกๆที่รัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประวิตรลงพื้นที่ไปแล้วก็ใช้บางบานเป็นสนามประลองกำลังระหว่างตู่ป้อมอย่างไร้สาระณวันนี้การประลองประลังอย่างกำลังอย่างคลุ้มคลั่งไม่จบแต่ปัญหาของบางบานนั้นยังคงอยู่ต่อไปนะครับหลายภาพแสดงถึงบรรยากาศน้ำท่วมที่บางบานเช่นบริเวณโรงเรียนวัดตะกูนะครับน้ำเกือบจะมิดหลังคาแล้วนะครับหลายพื้นที่ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนี้แล้วว่าสถานการณ์ในบางบานแบบตอนนี้รัฐบาลไม่ยอมรับว่ามีน้ำท่วมแต่ใช้คำว่าน้ำมากแต่ดูวิธีการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลตอนนี้แล้วนั้นมันเหมือนกับรัฐบาลจะรอให้น้ำระเหยไปเองหรือเปล่าเพราะนับตั้งแต่รัฐบาลปล่อยน้ำเข้าทุ่งบางบานนั้นมาตรการของรัฐในการเยียวยาแก้ไขไม่มีอะไรเลยนอกจากเกาะคนบางบานหาเสียงประลองประลังกำลังกันระหว่างสองทหารเท่าแต่น้ำท่วมยังท่วมอยู่ต่อไปนะครับผู้ชมบางท่าน inbox มาแบบนี้ว่าสถานการณ์บางบานหนักจริงๆทนไม่ไหวอ่วมอรไทยเครียดมากๆหนีแล้วหนีอีกจนไม่มีที่ให้หนีแล้วนี่คือความรู้สึกของประชาชนหลายครอบครัวนะครับขึ้นมาอยู่กันริมตลิ่งกลายเป็นคนนอนข้างถนนไปเรียบร้อยแล้วเพจของคนอยุธยาเองอยุธยาสเตชันโพสต์ข้อความหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกของคนบางบานอ่านแล้วน้ำตาแทบจะไหลไม่รู้ว่ารัฐบาลจะน้ำตาไหลหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยเศร้านะครับคนเขาบอกแบบนี้ว่าถ้าบ้านอยู่ไม่ได้จริงๆก็ต้องไปหาเช่าห้องอยู่รอน้ำลงค่อยทำงานเก็บขึ้นใหม่เก็บเงินใหม่ไว้ซ่อมบ้านดังนั้นบ้านอยู่ไม่ได้นะครับต้องไปนอนริมถนนนอนริมถนนจะเดือนหนึ่งไม่ไหวแล้วต้องไปเช่าห้องอยู่หลังจากนั้นก็ต้องทำงานเก็บเงินช่วยเหลือตัวเองกันไปนี่คือสถานการณ์ที่บางบานซึ่งนอกจากเป็นพื้นที่ให้รัฐบาลปั่นคะแนนกันเองนั้นไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสำหรับบางบานสุพรรณบุรี หลายคนลืมไปนะครับว่าสุพรรณบุรีเป็นจุดที่น้ำท่วมหนักและสุพรรณบุรีค่อนข้างใกล้กรุงเทพนะครับยังไม่มีแววว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรจะไปลงพื้นที่แก้ปัญหาแต่อย่างใดตอนนี้สถานการณ์สุพรรณบุรีน่าห่วงนะครับท่าจีนน้ำท่วมสูงถนนถูกตัดขาดเกิดเหตุน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ด่านช้างนะครับที่บ้านไร่หลายอำเภอศรีประจันอู่ทองดอนเจดีสองพี่น้องบางปาม้าสามชุกเดิมบางนางบวชหนองย่าไซเกือบจะทั้งหมดได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในทางใดทางหนึ่งทั้งสิ้นนะครับกรณีสุพรรณบุรีนั้นน่าสนใจว่าคำให้สัมภาษณ์ของคุณคมสันสุขสมดาวนายกเทศมนตรีเทศบาลเทศบาลท่ารหัสให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าตอนนี้น้ำในแม่น้ำท่าจีนเพิ่มขึ้นทุกวันเทศบาลนั้นเฝ้าระวังกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ประโยคสำคัญคือตรงนี้รัฐบาลอาจจะไม่อยากรับฟังโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลท่ารหัสคุณคมสันสุขสมดาวบอกว่าปีนี้มวลน้ำมากกว่าปี สองห้าห้าสี่ นะครับย้ำนะครับว่าที่สุพรรณเขาบอกแบบนี้ว่ากรณีสุพรรณนั้นน้ำที่ท่วมนั้นมากกว่าปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ไปเรียบร้อยแล้วชาวบ้านเดือดร้อนเฉพาะตำบลท่ารหัสที่เดียว เก้าร้อยสามสิบ หลังคาเรือนวัดจำนวน ห้า วัดนะครับนี่คือชะตากรรมของคนไทยไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพแต่ความช่วยเหลือจากรัฐบาลไม่มีหรือมีก็เป็นไปอย่างล่าช้ามีเร็วเฉพาะเวลาพลเอกประยุทธ์จะไปหาเสียงและแก๊งวอลเปเปอร์จะตามไปประจบสอพอนายยืนสลอนหลังนายแต่เมื่อนายหายหัวลูกน้องหายหัวตามไปด้วยโคราชสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลมหาราชน้ำยังคงท่วมสูงอยู่แต่วันนี้สัญญาณของน้ำที่บริเวณโรงพยาบาลมหาราชค่อยๆเบาลงนะครับค่อยๆทยอยลดลงซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลมหาราชถือว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ประจำจังหวัดแล้วในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ต้องมีการ จะเรียกว่าปิดก็ได้นะครับเพราะว่ามีการออกประกาศว่าผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตนั้นขอไปฟอกที่อื่นก่อนนะครับหรือว่าการตรวจโควิดก็ขอให้ไปตรวจที่อื่นก่อนการตรวจผู้ป่วยนอกนั้นถ้าไม่ฉุกเฉินโรงพยาบาลไม่สามารถรับได้กังวลเรื่องปัญหาน้ำนะครับตอนนี้ที่มหาราชน้ำเริ่มเบาลงนะครับน้ำเริ่มน้อยลงแต่ว่าในหลายจุดยังเป็นจุดที่ต้องเป็นห่วงอยู่การเข้าออกโรงพยาบาลก็จะจำเป็นจะต้องใช้สะพานในการเดินทางเข้าออกอยู่ในเขตตัวเมืองของนครราชสีมาเองนั้นปัญหาน้ำจากลำตะคองก็ยังคงกดดันพื้นที่ต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่เขตตำบลหนองกระทุ่มตำบลหมื่นวัยนั้นเข้าสู่ภาวะอันตรายสูงสุดไปแล้วเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่มีการปักธงสีแดงกลางเมืองโคราชนะครับย้ำว่านี่คือเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศปักธงแดงกลางเมืองแล้วสถานการณ์หนักหน่วงจริงๆแล้วโคราชก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พลเอกประวิตรก็ไปลงพื้นที่หาเสียงแต่กลับมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับสถานการณ์โคราชตอนนี้มีปัจจัยใหม่สองเรื่องที่ต้องจับตานะครับคือเรื่องของน้ำในเขื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โนนไทยหรือโนนสูงนะครับเขื่อนตัวท็อปที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยลำเชียงไกรวันนั้นที่แตกกรมชลประทานบอกไม่แตกมันแค่เพเยอเพเยอแต่ผ่านไปสามวันไอ้ที่มันเพเยอเพเยอมันเพเยอจนตัวเขื่อนมันไม่เหลือโครงนะครับตอนนี้ลำเชียงไกรเนี่ยนะครับขึ้นโครงใหม่เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาเรื่องเขื่อนค่อยๆเพเยอแต่ว่าเขื่อนปล่อยน้ำนะครับน้ำจากลำเชียงไกรไหลเอ่อท่วมอำเภอโนนสูงและพื้นที่อื่นๆชาวบ้านบริเวณโนนสูงหรือโนนไทยเริ่มกังวลนะครับว่าจะกลับมาเจอชะตากรรมเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งโนนไทยน่าเห็นใจจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีเหตุน้ำท่วมโคราชทีไรชื่อโนนไทยโผล่มาตลอดถ้าผมจำไม่ผิดในหนึ่งเดือนนี้โนนไทยโดนน้ำท่วมไปสามรอบแล้วดังนั้นความรู้สึกของประชาชนจะเป็นอย่างไรความคาดหวังกับรัฐบาลที่มองประชาชนเป็นแค่ พื้นที่ในการลงหาเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงห์บุรีหรืออยุธยานั้นเรื่องแบบนี้น่าจะเป็นชนวนให้คนไม่พอใจรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆโคราชยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะครับนี่คือเรื่องของสถานการณ์น้ำของประเทศไทยซึ่งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรยืนยันว่าบริหารจัดการดีเยี่ยมต้นเหตุมันมาจากฝนตกมากเกินไปนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมีรัฐบาลนะครับแต่ความเป็นผู้นำประเทศต้องแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้โทษฝนไม่ได้ต้องใช้ฝีมือใช้วิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีในการลดน้ำไม่ให้กระทบกระเทือนกับประชาชนนะครับนี่คือสถานการณ์เรื่องน้ำท่วมปัญหาน้ำท่วม